เข้าแถวนะเข้าแถวนะเข้าแถว มาอีกแถวค่ะมาอีกแถว มาอีกแถว มาอีกแถว ค่ะสองแถวสองแถว สองแถวสองแถวมาสองแถว มาสองแถวได้ค่ะสองแถวได้ มาสองแถวได้
ไม่เป็นไรไม่เอา
ครูออนอันนี้สวยค่ะใส่เสื้อถักหลานสาวคุณสุก็ใส่เสื้อถัก ฝีมือคุณน้าถักให้
สาวคนสวยเด้อวันนี้
มีความสุขค่ะการให้คือการได้ความสุขนะคะ
เออทายอะไร ไล่สด
ค่ะ
เราว่าวัดใต้บ่ได้หนูพวกหนูบ่ได้ไปวัดใต้
วัดใต้ลุ่มซะจนปวดหัวอ้นเลยว่าให้ก็จะวัดเฉลิมหน่อยต่อแถว ปวด คนแจกก็คนแจกเมื่อยค่ะ เอาไปให้ลูกให้หลาน ถ้าเด็กๆให้เยอะหน่อยนะน้องหญิงถ้าเด็กเล็กให้เขาเยอะไปเลย เด็กเล็กๆอ่ะเอาไปเยอะเลย ถ้าผู้ใหญ่เอาไปน้อยหน่อยเอา เข้ามาเข้ามาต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 าไปได้แล้วตา โอ้ยหวัดดีสวยซะด้วยไหนหวัดดีใหม่สิไหนหวัดดีใหม่สิ โอ้โห เจ๋งจังเลย คนนี้เจ๋งคนนี้เจ๋ง ให้เด็กน้อยหลายค่ะ ผู้เฒ่ากินของขนมมาเป็นดอก ให้เด็กเยอะ เด็กเขาน่ารักนี่ อ๋อให้เยอะๆไปเลยเด็กอ่ะ พอเรามาแจกเด็กดิ ชื่นใจเนาะ มีความสุขเมื่อยแต่มีความสุข
ยายก็ดีใจน้ำสุข
อ๋อค่ะ จ้ะ
ดีใจน้ำ
ขอบคุณ
ยายเฮ็ดบ่ได้
ขนมป่วยเนี่ยไว้ หลายๆกันเนี่ยอันนี้ ลองทานค่ะของ FC กับของกัลยาณมิตรที่ร่วมกับคุณสุธรรมนะคะดู เป็นปลื้มปิติไหมคะดูคนค่ะ ดูคนเข้าแถวค่ะ เยอะมากๆเลยนะคะเยอะมากๆเลยนะ อันนี้ก็น้องอ้นน้องอันนะคะพี่หญิงแล้วก็น้องกัปตันนะคะ ดูเหลืออีกลังค่ะไม่เป็นไรเหลืออีกลังค่ะ เหลืออีกลังใหญ่ๆไม่เป็นไรรอ เหลืออีกลังนะคะ